นี้มาดูเรื่องสมการเชิงเส้น ตัวแปรเดียวนะครับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับ ax บวก b เท่ากับ0ครับ ถ้าสมการสามารถเขียนในรูป ทั่วไปแบบนี้ได้เราก็จะเรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ลองมาดู ตัวอย่างกันนะครับ ก็เช่น 5x ลบ1เท่ากับ2วงเล็บ x บวก3การนี้ถ้าสามารถเปลี่ยนรูปแล้วเนี่ยก็ จะ ได้เป็น 3x ลบ7เท่ากับ0นะครับ ซึ่ง ขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อไปว่ามันออกมาเป็นรูปแบบนี้ได้ยังไงครับ นี้มาดูการ หาคำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันนะครับ ตัวอย่างสมการก็ 5x ลบ9เท่ากับ 3x บวก7นะครับ หาคำตอบว่า x คืออะไรนะครับ ก็ใช้สมบัติการเท่ากัน สมบัติการเท่ากันก็จะมีสมบัติการเท่ากันของการ บวก การลบ การคูณ การหารนะครับ ขั้นแรกก็ ต้องการทำให้ลบ9หายไปนะครับ ก็ ใช้สมบัติการเท่ากันของการบวก นำ บวก9เข้าไปทั้งสองด้านนะครับ บวก9ด้านซ้ายแล้วก็ 3x บวก7ก็บวก9เข้าไปด้วย ครับ ก็ ลบ9บวก9ก็ได้0นะครับ ก็เหลือ 5x เท่ากับ 3x 7 กับ 9 รวมกันก็เป็น 16 นะครับ ต้องการให้ 3x ด้านนี้ด้านขวาหายไปนะครับ ก็ลบ 3x เข้าไปนะครับ ก็ได้ 5x ลบ 3x ก็ 3x บวก 16 ครับ ลบ 3x 5x ลบ 3x ครับ 5x ลบ 3x ได้ 2x แล้วก็ 3x ลบ 3x ก็หายไปนะครับ ก็เหลือแต่ 16 ครับ เราต้องการให้ 2 หายไปอีกครับ ก็หาร 2 เข้าไปด้าน2ด้านนะครับ 2 ก็หาร 2 ได้ 1 1 คูณ x ก็เป็น x ครับ ก็เหลือ x แล้วก็เหลือ 8 นะครับ ก็จะได้คำตอบออกมานะครับ คำตอบบางครั้งเราก็เรียกว่า คำตอบหรือว่ารากก็ได้นะครับ คำตอบภาษาอังกฤษก็เรียกว่า solution นะครับ S O L U T I O N แล้วก็รากก็เรียกว่า root ครับ ถ้าเขียนในรูปเซตนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายปีกกาแล้วก็ ใส่คำตอบนั้นลงไปนะครับ ก็เรียกว่าเซตคำตอบ ของสมการนี้ในที่นี้ก็คือ8นะครับ ถ้าเรา นำ8ไป แทนในสมการเริ่มต้นเนี่ย เราก็จะได้ว่าแล้วมันเป็นจริงนะครับ ก็จะได้ว่า8เนี่ยเป็นคำตอบของสมการเริ่มต้นนี้จริงๆครับ ลองมาดูกันว่าแทนแล้วเป็นยังไง ดูที่สีแดงนี้นะครับ ตำแหน่งตรง x เราได้มาแล้วว่า8นะครับ เราก็แทนเข้าไป5คูณ8ลบ9เท่ากับ 3x ก็แทนด้วย8ก็เป็น3คูณ8บวก7 5คูณ8 40ลบ9 38 24บวก7ตอนที่พิสูจน์นี้เลยอย่าเพิ่งใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทราบว่าเท่ากันหรือเปล่า ได้ว่า31เท่ากับ24บวก7ก็31เท่ากันจริง จึงใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ8นะครับ